สำหรับในชุดนี้นะครับเป็นชุดที่กับผมนะครับจัดขึ้นให้ลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าได้สั่งซื้อเรียบร้อยเหลือไปส่งอย่างเดียวสำหรับชุดนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นถ้วนสำหรับในชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูสำหรับชุดนี้ก็จะประกอบด้วยตู้ อ่า sub ขนาด สิบแปด นิ้วนะเป็นตู้ของ เอส ซี Sound นะครับใส่ดอกของอ่า พี อาร์ นะครับตัวนี้ พี อาร์ ก็ เป็นตู้หน้าเปิดนะครับตัวนี้ก็สองใบแล้วก็เสียงกลางนี่จะเป็นตู้สองสองหนึ่งสองของ เอ็น พี อี เป็นตู้พลาสติกนะครับตัวนี้สองใบนะสำหรับในชุดนี้สองใบ ตัวนี้ก็สี่ร้อยวัตต์นะครับ อ่าส่วนในชุด rack นะครับชุด rack ก็จะมีมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์จะเป็นตัว Stemla Mini สี่สิบ หนึ่งเครื่องนะครับสี่ช่องไมค์เป็น combo jack แล้วก็เอฟเฟกนี่เก้าสิบเก้าโปรแกรม อี คิว อีกเจ็ด band รองรับบลูทูธ ยู เอส บี อ่า fader เป็นแบบสไลด์นะครับสำหรับในชุด rack ก็จะมี อี คิว นะครับ Equalizer นี่เราใช้เป็นของ My เอ็น พี อี นะเป็นตัว เอ็ม อี คิว สองหนึ่งห้า อ่าหนึ่งเครื่อง นะครับแล้วก็ อี คิว นี่สิบห้า band ต่อข้าง ส่วน cross นะครับใช้เป็นของ วี เอ็กซ์ สองสองสามนะครับสองสองสามนี่เป็น cross สองทางของ My เอ็น พี อี หนึ่งเครื่องส่วนขุมพลังในเซตนี้จะใช้เป็น Power Amp ของค่าย เอ็น ที เอส เป็นตัว ดี สามสองศูนย์สี่ นะครับ ดี สามสองศูนย์สี่ นี่ก็กำลังขับก็ channel หนึ่งก็สามร้อยยี่สิบนะครับที่แปดโอห์มอ่าสี่โอห์มก็ สี่ร้อยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เป็นแอมป์ class D switching สี่ channel น้ำหนักเบาๆนะครับพร้อม rack อ่า ซี ยู ลึกยี่สิบสี่นิ้วพร้อมสายลำโพงเบสเซตพร้อมสายสัญญาณชุดนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น บาทพอดีเป๊ะเลยนะครับผมไล่ดูแล้วถ้าใครที่กำลังมีงบในประมาณ สามหมื่น บาทนี่หาชุดเครื่องเสียงมาใช้งานนี่ผมแนะนำชุดนี้เลยครับชุดนี้น้ำเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะ test ให้พี่ๆได้ดูกันเผื่อมีท่านไหนสนใจเราไปฟังเสียงกันว่าน้ำเสียงเป็นยังไงครับผมไปฟังกันครับ
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น
สู่เขาตะกร้อสู่เขา ลุงหางามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผั ปักจิตปักใจหักจนเมามัวเกิดอยากถอนตัวคือสิบอทัน ผู้สาว
อ่าก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับได้ฟังน้ำเสียงกันไปแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทถ้าใครสนใจก็ซื้อได้ที่ร้าน Hippo Audio นะครับก็ใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับคลิปนี้ช่างฟองลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ